การทำ Factor Analysis จากในห้องเรียนของอาจารย์ปราณีนะครับผม อันแรกเลยก็คือให้เปิดไฟล์นะครับ 6EPQ นะครับ เมื่อเปิดไฟล์ 6EPQ ขึ้นมาแล้วนะครับผม ไปที่ Analyze ครับ ไปที่ Dimension Reduction ครับ และไปที่ Factor ครับ ให้เลือก ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ Q1 ถึง Q20 นะครับ แล้วก็เลือกมานะครับ Descriptives ครับ ให้คลิกที่ Univariable แล้วก็ Initial Solution นะครับ คลิกที่ Coefficients แล้วก็ KMO ครับ Continue ครับ Extraction ครับ ให้เลือกเป็น Alpha นะครับ Alpha Factoring ครับ Scree plot ด้วยนะครับ แล้วก็ Eigenvalue นะครับ อันนี้เป็น 2 นะครับ อ๋อไม่ใช่ครับ Fixed number of factor นะครับ 2 ครับ Continue ครับ Rotation ครับ เป็น Varimax ครับ Continue ครับ Option ครับ Suppress small coefficient ครับ อันนี้เลือกเป็นจุด3นะครับ Continue ครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ ได้ Data Output เรียบร้อยครับผม หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับ เสร็จครับผม